ยืนกรี๊ดอยู่นานมาก
เออกรี๊ดกรี๊ดอยู่นานมาก
ตอนแรกนี่มัน
ดูนี่ อันนี้สีอะไรดู
ใช่ด้วยนี่ไม่โกหกเลย
นี่นี่
นี่
คุณอีฟสั่งมะม่วงผมบ่อย
นี่คะ
อันนี้คนนี้
คุณสั่งมะม่วงพี่เขาบ่อยนะคะคุณคะ
อันนี้เขาชอบกินจริงๆต้องยอมรับ
คุณ โฟกัสผงชูรสแน่นๆเกล็ดหิมะเยอะๆ
โอ้ยน้องที่ส่งไอ้นี่หนู
โอ้นี่น้องที่ส่ง
มีหมดเลย
อ๋อพี่เป็นลูกค้าอีฟอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
เป็นลูกค้าอีฟเป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ โอ้ยได้ก็ดูหน้าเขาว่าดูขนแคบลงเยอะซื้อให้
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรเลยเหรอพี่
คุณอีฟเป็นคนแนะนำคุณอีฟเป็นคนแนะนำดูคุณอีฟเป็นคนแนะนำเองเลย
ตรงๆนะ
ใช่ครับสั่งมะม่วง
โอ้ยนี่ แล้วคุณอีฟก็แนะนำวิธีการใช้ด้วยแนะนำครีมด้วยใช่ไหมคะ แล้วใช้ตัวไหนอยู่บ้างคะ
มีกันแดดโฟมล้างหน้า
ตัวนี้ค่ะเป็น
อ๋อ กันแดดฝาส้มกันแดดดำ
ก็ตัวนี้
แล้วก็ครีมเจลอีฟใช้แล้วเป็นไงบ้างชอบไหมคะ
อ้าวชอบค่ะเนื้อครีมเขาก็จะนุ่มมากแล้วเวลา
และกันแดดมันไม่เหนียวอย่างที่หนูบอกจริงไหม
ใช่ มันทาทับแป้งได้ด้วย
ใช่ไหม
แป้งทาทับได้เลย
เห็นไหมและระหว่างวันมันเหนียวเหนอะหนะบ้างไหม
ไม่นะ ตอนนี้มีแต่ร้อนเนี่ย
ใช่ครับ
ใช้อีฟมานานแล้วเนาะ
ใช่ครับใช้มานานแล้ว
ค่ะพักใหญ่ๆเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะอีกทีซิ
พี่จ๋า
อ๋อ อันนี้พี่จ๋านะ
พี่จ๋า
ไม่ใช่พี่อีฟใช่ไหม
เขาจะคล้ายๆกันมาก
พี่จ๋า
ไม่จะทำแบบสนกันนิดนึงใช่ครับสวยเหมือนกัน
เอกลักษณ์คือทั้งเสียง
เสียง
นี่แสดงว่าเขาเป็น FC ตัวจริง
FC ตัวจริง
อ่ะถ้าเป็น FC ตัวจริงพี่ต้องกดติดตามช่องพี่จ๋าด้วย
เข้าใจ
เดี๋ยวดูสิกำลังติดตามอยู่
เขาบอกแล้วแอบไปส่งคุณน็อตดู
ตามกติกาบอกว่าถ้าเกิดเดินเข้ามาทักพวกเรา แล้วก็กดติดตามช่องจ๋าเจ้าของแบรนด์อีฟหรือว่าช่องทางไหนก็ตามที่มันเป็นของอีฟนะคะอีฟคอร์ปอเรชั่นเนี่ยของหลักๆเนี่ยก็จะรับไปเลยค่ะ1,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็เคยใช้ตัวนี้ไหมคะคุณผู้ชม
ตัวนี้ใช้ booster ส้มตัวสีดำไงที่ฝนจะให้เราอะ
เดี๋ยวโทษนะคะ คนติดตามคือคนนี้ไม่ใช่เหรอคะให้เงินคนนั้นนะคะ
ไม่เป็นไรของหนูเลย
ล่าสุดเงินเข้าเมีย
แล้วตัวนี้พวกพี่เคยใช้ไหม
ตัวนี้เคยแล้วก็ใช้ค่ะ
ตอนนี้ยัง
ยังใช่ไหมใช้แต่ตัวนี้
เขาบอกให้ใช้ตัวนั้นก่อน
พี่ตัวจริงหนูขาวไหมตัวจริงเหมือนในคลิปไหมคะ
ไม่ในตัวจริงสวยกว่าเยอะเลยพี่
จริงเหรอ
ตัวจริงสวยกันจริงๆ
อ่ะลองอ่ะพี่ลองทาครีมตัวนี้ดูโอ้โหแฟนเอาสิเอาสิพี่เอาความรู้สึกจริงๆไม่ต้องอวยหนูเลยนะใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ อวย
ไม่ดีไม่เหนียว
เป็นไงบ้างคะ
ขนาดตรงนี้เหงื่อนะพี่
ว่าพี่มีเหงื่อตอนนี้มีเหงื่อเยอะมาก
ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวเลยไม่เหนียวเลย
แล้วกลิ่นเป็นไงบ้างคะหอมไหมตัวนี้แหละค่ะชื่อว่า booster ส้มมันคือตัวที่ขายดีที่สุดในแบรนด์อีฟแต่ว่ามันเป็นครีมทาตัวมันเป็นครีมเร่งผิวขาวสำหรับคนที่อยากขาวโดยเฉพาะพี่ตากแดดเนี่ยผิวอย่างเงี้ยพี่ใช้ปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะขาวเนียนๆแบบใจเห็นไหมและรักลงรักแร้ง่ามขาง่ามก้นหรือว่ามีรอยยุงกัดรอยแตกลายก็ช่วยทำให้ขาวขึ้นมาได้เนียนขึ้นมาได้เอาวันนี้หนูให้พี่คนละกระปุกใช้ฟรีไปเลยค่ะ
ขอบคุณ
มา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่เข้ามาทางพวกเรา แล้วก็เป็นลูกค้าอีฟใช้มานานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
นาน
แล้วสนับสนุนนี่อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมาเนี่ยเราก็เจ้าของแบรนด์อีฟอุดหนุนมะม่วง แล้วเจ้าของร้านมะม่วงก็อุดหนุนแบรนด์อีฟ
เฮ้ย แต่ผมพูดจริงมะม่วงร้านพี่ชื่ออะไรครับฝากร้าน
เออฝากร้าน
สถานีมะม่วงเบาครับซอยแรกนะครับ
เดี๋ยวหนูไปรีวิวร้านพี่ให้ฟรีเลย
อีฟด้วยนะครับ
โอ้ดูดิไม่ได้
แสง
แต่อร่อยจริงเกล็ดหิมะอร่อยที่สุดแล้ว
ขอบคุณพี่พึ่งนะครับผมที่ยืนรอตั้งนาน
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปแต่ชอบความรองเท้าส้มพี่เขา